สวัสดีครับผมสอนาคำครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิว หลอดไฟไล่ยุงนะครับ นี่ครับหลอดไฟไล่ยุงและแมลงแสงสีขาวสำหรับส่องสว่างนะครับ ชาร์จโซล่าเซลล์บวก USB นะครับ ยี่ห้อ NT รุ่นเซ NT 2220นะครับ ก็จะมีแสงสีขาว แสงเหลืองไล่ยุง แสง warm white นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีสาย USB กับหัวชาร์จนะครับ มาแกะกัน นี่นะครับ ก็จะมีหลอดไฟนะครับ ขาโซลาร์เซลล์นะครับ มีรีโมทนะครับ แถมถ่านมาด้วยนะครับ ถ่านขนาด 3A 2 ก้อนครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สายนี้น่าจะยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ อันนี้เดาเอาครับ ก็มีสายชาร์จนะครับ เป็น USB นะครับ แล้วก็มีหัวชาร์จ หรือว่าอะแดปเตอร์นะครับ power adapter แล้วก็จะแถมน็อตนะครับ น็อตสำหรับติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นจอปูนครับนะครับแสงก็จะมีแสงสีขาวนะครับ แสงสีเหลืองไล่ยุงนะครับ แล้วก็แสง warm white นะครับ จะมารีวิวรีโมทนะครับทีนี้ ก็จะมีปุ่มปิด ปุ่มเปิด อันนี้ปรับระดับแสงครับล่างสุด บนนี้ก็เพิ่มแสงครับ แล้วก็จะมี 8 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครับ แล้วก็มีปุ่มออโต้นี่จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ กดเปิดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแบบนี้นะครับ ปุ่มออโต้ จบครับ